สวัสดีค่ะ พี่ต้อยลั้ลลา Thailand พี่ต้อยพามาดูถั่ว สี่สิบห้า วันนะคะ ถั่วฝักยาวปลูก สี่สิบห้า วัน ปลูกเป็นพืชเศรษฐกิจ ปลูกขายปลูกกินได้หมดเลยนะคะนี่ค่ะ กำลังงามเลยเดี๋ยวเดินดูถั่วกันค่ะ ถั่วฝักยาวเป็นพืชล้มลุกนะคะ นี่ค่ะ ปลูกด้วยการหยอดเมล็ดนะคะ นี่ค่ะ ปลูกด้วยการหยอดเมล็ด แต่เราต้องทำค้างให้เขานะ ถั่วฝักยาวเนี่ย ถ้าทำค้างให้เขา เขาก็จะงามนะคะ ต้องทำค้างให้ รดน้ำทุกวันนะคะ เดี๋ยวก็ได้เก็บฝักแล้วค่ะนี่ค่ะ เราก็มีแหล่งน้ำอยู่ใกล้ๆ ปลูกถั่วฝักยาว ปลูกเป็นพืชเศรษฐกิจนะคะ เห็นร้านขายผักทุกร้านไหม ยังต้องมีถั่วฝักยาวขาย เดี๋ยวนี้ก็แพงนะ สามฝักห้าบาทสิบบาทนะคะ ถั่วฝักยาวแพงเดี๋ยวนี้ แล้วเราก็สามารถปลูกกินเองได้นะคะ ปลูกขายได้นะคะ เดี๋ยวเราก็ทำค้างให้ หยอดเมล็ดนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็รดน้ำทุกวันนะคะ รดทุกวัน รดเช้าเย็นได้ยิ่งดีนะคะ ปลูกถั่วฝักยาว สี่สิบห้า วันค่ะ พี่ต้อยก็พามาดูถั่วฝักยาวนะคะ นี่ค่ะ ใกล้ออกฝักแล้ว อืม เราก็ตักน้ำรดทุกวัน หยอดเมล็ด แต่ที่สำคัญถั่วฝักยาวต้องมีค้างให้เขา แล้วเขาก็จะงามนะคะ เดี๋ยวเรามาดูตอนออกฝักอีกทีนะคะ วันนี้พี่ต้อยก็พามาดู โตเร็วมากเลยค่ะ นี่ค่ะ ได้ใกล้ได้เก็บละ ปลูกขายปลูกกินได้ค่ะ พืชเศรษฐกิจ เราใช้กระบวยตักน้ำเราก็ได้นะคะ โอเคนะคะ บ๊ายบาย ไม่ประมาทการ์ดอย่าตกนะคะ เราจะสู้โควิดไปด้วยกัน Thank you for watching. Please come again. ขอบคุณที่รับชมนะคะ เดี๋ยวพี่ต้อยจะมาอัปเดตตอนมันออกฝักอีกทีนะคะ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บสวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ Thank you for watching. ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ